สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาขอแนะนำหูฟัง FiiO เอฟ เอช ไฟว์ เอส ซึ่งเป็นการต่อยอดของ เอฟ เอช ไฟว์ เดิมที่ออกในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นหูฟัง In-ear บุกเบิกยอดนิยมที่ได้รับความสำเร็จอย่างสูงจากบ้าน FiiO เลยทีเดียว สำหรับเจ้าตัวหูฟัง FiiO เอฟ เอช ไฟว์ เอส นี้ปรับปรุงใหม่เป็นแบบ Body Semi Open กึ่งเปิดนะครับ ระบายเสียงออกจากทางด้านหลัง โดยรุ่นนี้เนี่ยเลือกใช้ driver ถึงข้างละ สี่ ตัว เป็นแบบไฮบริดผสมผสานกันระหว่าง Dynamic สอง ตัวและ Balance Armature สอง ตัว โดยแบ่งการทำงานของ driver ดังนี้ ย่านต่ำ FiiO จะเลือกใช้ Dynamic ที่เป็น Diaphragm แบบโดม ขนาด สิบสอง มิลลิเมตร ชุบ beryllium บวก พี ยู Gasket ย่านกลางจะใช้ Diaphragm ขนาด หก มิลลิเมตรนะฮะ ชุบ beryllium ย่านสูงจะใช้ Driver บี เอ Knowles ที ดับเบิลยู เอฟ เค สามศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด เอ็กซ์ ทู ต่อตรงเข้ากับท่อเสียงหูฟังโดยตรง ต่อมานะครับผมเราจะไปดูสิ่งที่เราจะได้นะครับภายในกล่องนะครับผมหนึ่งนะฮะหูฟัง FiiO เอฟ เอช ไฟว์ เอส หนึ่ง คู่นะฮะผมซึ่งบอดี้จะทำจากอลูมิเนียม ผ่านการขึ้นรูปแบบ ซี เอ็น ซี ไฟว์ axis นะครับผม แล้วก็จะมีสายสต็อกใช้สายขั้ว เอ็ม เอ็ม ซี เอส นะครับผม โดยสายแถมนั้นเนี่ยถือว่าคุณภาพเนี่ยดีใช้ได้เลย เป็นสายที่ผ่านการ list สายมาแล้วนะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวคราบเหลืองคราบเขียวเลย เป็นสายแบบ Monocrystalline Silver Plate Copper หนึ่งร้อยยี่สิบ แกน โครงสร้างแบบ List Type สอง ถัก สี่ เส้นนะครับผม จุดเด่นเนี่ยจะอยู่ที่มีหัวแปลง modular สาม แบบ มี สามจุดห้า มิลลิเมตรมาตรฐานนะครับผม สองจุดห้า Balance และ สี่จุดสี่ มิลลิเมตร Balance สามารถนำไปใช้งานได้แบบครบทุกมาตรฐานในตัวเดียวเลย แล้วก็มีแปรงทำความสะอาดหูฟังนะครับผม กระเป๋าเก็บหูฟังที่ทำจากหนังเทียมคุณภาพดี FiiO เอช บี ไฟว์ มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เป็นบุกำมะหยี่กันกระแทกจากด้านใน พร้อมช่องสำหรับวางตัวหูฟังเพื่อกันบอดี้กระทบกันด้วยนะครับผม เนี่ยแน่นอนว่าเห็นถึงความใส่ใจในการออกแบบของ FiiO เลยทีเดียว อุปกรณ์ตัวช่วยสำหรับถอดสายขั้ว เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ แบบแผ่นโลหะบาง ทำให้ถอดหูฟังเวลาเปลี่ยนสายเนี่ยง่ายขึ้นมาก ชุดจุกหูฟังรวม FiiO ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผมจะประกอบไปด้วยนะฮะหนึ่งเลยนะครับผมประเภทเบสสีดำแกนแดง เพิ่มมวลเบสมากขึ้นสะใจชาวร็อกอย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับประเภท balance สีดำล้วนนะครับผมอันนี้คือจุกมาตรฐานนะฮะที่ให้รายละเอียดต่างๆสมดุลกันมากขึ้น ต่อไปนะผมจะเป็นประเภท vocal นะครับผมสีขาวแกนแดงอันนี้เลยนะฮะจุกนี้จะเด่นเรื่องเพิ่มย่านเสียงร้องให้เด่นชัดมากขึ้น ประเภท Memory Foam นะครับผมคือจุกฟองน้ำโฟมบีบและพองตามขนาดรูหูเราเอง ใส่แล้วนุ่มสบายกระชับไม่เจ็บหู ต่อไปนะผมจะเป็นประเภท Bi-Flange นะครับผมหรือจุกสองชั้นที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง จะเด่นในย่านเสียงแหลมและเสียงสูงนะครับผม ซึ่งโดยจุกแต่ละแบบที่จะให้มานะครับผมสามขนาดคือเล็กกลางและใหญ่อย่างละหนึ่งคู่นะครับผมเว้นแต่จุก Bi-Flange สองชั้นที่จะให้มาเพียงแค่หนึ่งคู่เท่านั้นนะขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากได้เสียงคุณภาพที่ดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมลองเพิ่มงบซื้อจุก FiiO ศูนย์ศูนย์สอง ดูนะครับผมในชุดนั้นจะมีแถมจุก Spin Fit มาให้ด้วยนะฮะในราคาเพียงแค่หกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะโดยจุก Spin Fit นั้นจะเป็นจุกที่หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียวนะครับผมใส่ได้สบายหูแน่นอนกระชับหูกว่าเดิมนะครับผมช่วยยกระดับเสียงย่านเบสและเสียงแหลมให้เด่นชัดขึ้นด้วยนะฮะหากใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมในด้านของงานประกอบต่างๆยังคงเรียบหรูดูแพงและเนียบเอามากๆตามสไตล์ FiiO รุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีอาการ Driver Flex ให้กังวลเลยนะครับผมแถมสายสต็อกที่แถมมาก็มีคุณภาพที่ดีใช้ได้แถมเป็นสายที่ผ่านการ list มาแล้วก็เรียกได้ว่าสามารถใช้งานได้ยาวๆโดยไม่ต้องกลัวคราบเหลืองคราบเขียวกันเลยงานประกอบเรียบร้อยดูดีหนาแน่นเกลียวการหมุนของ Modular Plug คือ smooth ดีมากเวลาใส่ขั้ว เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ เข้ากับตัวหูฟังจะเหลือร่องไว้เล็กน้อยให้ใช้อุปกรณ์ช่วยถอดได้สะดวกมากขึ้นส่วนคุณภาพเสียงของสายสต็อกนั้นถือว่าทำได้ดีนะครับผมสามารถใช้งานไปก่อนได้สักระยะหนึ่งเราค่อยอัปเกรดสายคุณภาพดีๆอย่าง FiiO แอล ซี อาร์ อี หรือจะเป็น FiiO แอล ซี บี Series ก็ย่อมได้สำหรับในด้านของย่านเสียงของเจ้าตัว FiiO เอฟ เอช ไฟว์ เอส นี้นะครับผมเรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋วกันจริงๆนะครับผมย่านต่ำจะให้เบสที่ลงลึกได้พอประมาณลูกกลางๆ ย่าน sub bass มีปริมาณไม่มาก แต่ accent หัวโน้ตเบสชัดเจน และคม การเก็บตัวเบสไว้ เพียงพอที่จะฟังเพลงได้หลากหลายแนว เหมาะกับเพลงแนวป๊อป แจ๊ส vocal audiophile คลาสสิก ถือว่าเจ้าตัวหูฟังนี้เนี่ยทำได้ดีเยี่ยมเลย ย่านกลางเป็นย่านที่ทำได้ดีจนน่าประทับใจนะครับผม เป็นเสียงกลางที่มีความสะอาด smooth อิ่ม ลื่นหู เสียงร้องของผู้หญิงเนี่ยจะติดหวานนิดๆ เสียงร้องของผู้ชายจะเป็นธรรมชาติ เนื้อเสียงกลางๆ ไม่หนาไปหรือบางไป เป็นธรรมชาติ ไม่พบกับความแห้งแหบใดๆ แต่ในบางช่วงเสียงร้องของ high note เนี่ยค่อนข้างมีความพุ่งเล็กน้อยนะฮะ บางท่านที่ไม่ชอบเสียงร้องพุ่งๆ เด่นๆ มากๆเนี่ย สามารถแก้โดยการสับ tuning switch ย่านกลางขึ้นครับผมที่ด้านหลังของ body เลย เสียงเครื่องดีดอย่างกีตาร์เนี่ยแม่นยำพอสมควรเลยนะฮะ แทบจะบันทึกมาอย่างไรก็ออกไปอย่างนั้นเลย เป็นธรรมชาติมากๆ ถ้าพุ่งก็พุ่งเลย ถ้าพริ้วก็หวานหวานพริ้วไปเลย เสียงกลางแหลม สวยพริ้วดีมาก เสียงสูงเป็นเสียงสูงที่สว่าง สด คมนิดๆ มีความพริ้วเป็นประกาย ความเป็นธรรมชาติสูง ให้รายละเอียดที่ดี และค่อนข้างที่จะฟ้องคุณภาพไฟล์การบันทึกพอสมควร ปลายเสียงสูงนั้นทอดไกลนะฮะ และให้ความรู้สึกโปร่งโล่งดีมาก อะคูสติกเสียงนั้นจะสมดุลดีทั้งด้านกว้างและด้านลึก โดยที่การแยก layering ของชิ้นดนตรีด้านลึกนั้นทำได้ดีเกินความคาดหมายของผมเลย โอเคครับทุกคนสำหรับหูฟังเจ้าตัว FiiO เอฟ เอช ไฟว์ เอส นี้นะฮะถือเป็นหูฟังที่คุ้มค่าในช่วงราคา แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทไปมากๆเลย เป็นหูฟังที่มีจุดเด่นในเรื่องการแยกรายละเอียดดนตรีที่ดีเยี่ยม แต่ยังคงไว้ซึ่งความต่อเนื่องนะฮะ ไม่ทำให้รู้สึกว่าดนตรีแยกกันขาดจนเกินไป จนขาดความเป็นธรรมชาติ ความโปร่งสะอาดของหูฟังตัวนี้เนี่ยดีมากๆ เป็นหูฟัง ไอ อี เอ็ม ที่ผู้รีวิวคิดว่าเสียงโปร่งดีที่สุดตั้งแต่เคยจับในเรทราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ใครที่กำลังมองหาหูฟังที่เน้นรายละเอียดดนตรีนะฮะ บวกเสียงร้องที่สะอาดแล้วเนี่ย ครบถ้วนในงบที่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม เจ้า FiiO เอฟ เอช ไฟว์ เอส นี้ถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองในปีนี้เลยล่ะครับ
โอเคครับทุกๆคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้นะฮะ และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และให้กำลังใจพวกเราด้วย และอย่าลืมคิดถึงหูฟัง คิดถึง Holysai ร้านขายหูฟังคุณภาพดี ต้อง Holysai สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ